สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขูมสุคนเสียงเจา้าเจ้าเยลินมาอีกแล้วจ้ามาคือเก่าล้มพี่น้องล้มเยลินเบรกงั้นเราก็เฝ้าออกมาอีกแล้วค่ะเมื่อไงโบเฮตุกับโบเหตเนาะค่ะเนาะเวลาบาคัคไคลสิมีค่ะมาเนี่ยเยลินสิมาอีหยังวัดเตือยเออเบาเบาหลายใหญ่ห่างพี่น้องเวลามันหน่อยค่ะมาเนี่ยเยลินสิมาอีหยังวัดเตือยเยลินสิอัน มเมื่อว่าเรื่องรีวิวบ้านเซาอยู่ประเทศอังกฤษให้ฟังค่ะพี่น้องว่าการเซาบ้านอยู่ประเทศอังกฤษนี่แพงโบเริ่มต้นจังไดยายากโบระวังเซาบ้านเป็นหลังกับระวังเซาแฟลตกับอ่าห้องเช่าที่เวห้าตองไปแช่กับผู้อื่นมันมีความแตกต่างจังไดเนาะค่ะเนาะค่ะเขากลับมาฟังไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าเล่นค่ะ อ,อยากบอกอ้บอกนองสุผูสุคนทั้งโซนยุโรปก,ก็ดีเนาะคะ่ะเนาะขันเทอว่าแต่ละประเทศนั่นทั้งบานมอเจ้าเป็นจังไดก็เอามาลงในคอมเมนต์ให้ย่าเล่นใดหูได้เห็นน้ำในเร้อค่ะเด้อเราเฮาก็เอามาแบ่งปันกันให้อ้นองผูอยู่เมืองไทยก็ดีที่เพิ่นเขามาเห็นในคอมเมนต์เขามาอ่านมาอย่างเพิ่นก็สิไดหูไปน้ากันเนาะคะ่ะเนาะ่าอ่ม แต่ละประเทศนี่การอยู่อาศัยเป็นจังไดเนี่ยหรือว่าอ่ออมมนของของไอ้ยน้องท่างฟังยุโรปเนี่ยอาซีอาซีมีไอเดียดีๆให้ให้คนอื่นๆที่เขามาอ่านมาเห็นมาหู ได้ได้ได้ไดมีไอเดียที่เสียเหตุคอนเทนต์ออกมาคือกันเนาะคะ่ะเนาะเอาเป็นว่าแต่ละคลิปนี่เห้ามาแบ่งปันกันเออมาแบ่งมาปันกันมาเว่าสู่กันฟังไผมีไอเดียอันใดกะแกะแกะแงะออกมาสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะเป็นการแบ่งปันกันไปในโตค่ยะยัลินกันชินเริ่มตอนอการเซาเซาเซาร้าขอ,องเซาก่อนเนาะคะ่ะเนาะ ห้องเช่าในที่ว่านี้ไ <c oughs> อ,อห้องเช่าในที่ว่านี้ก็คือกรณีคุณอยู่ประเทศอังกฤษแล้วคุณเลิกลาหย่าล้าง กับสามีกับแฟนเออเฮาบบมีหมองไปยังสี่แต่ว่าในกรณีนี้เฮาต้องมีงานทําเดอพี่นงค่ะเออเฮามีงานทําประจําอยู่แล้วบดนี้ถ้าเกิดว่าลูกผัวอะไรออกจากบ้านจากยังเฮาบบมีหมองไปในกรณีนี้นะคะเฮากับิซมีอา่าห้องเช่าค่ะห้องเช่า,เ,าเดือนละ400หรือ450ปอนห้าปอน ร่วมร่วมคานามคคาไฟคาคอนซิลแท็กคาภาษีต่างๆแล้วเรียบร้อยห้องเช่าในที่ว่านี้ก็คือจะมีฝรั่งที่เพินพีบัานเป็นหลังเพิ่นพ่อ,อยูพ่อกินอ่ะเพิ่นสีแบงแบงห้องให้เป็นห้อง แยกให้ค้นมาเซาอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าห้องน้ำรวมห้องครัวรวมค่ะเฟอร์นิเจอร์เตียงให้เฮ้านอนกฟริมีเฟอร์นิเจอร์นิดๆหน่อยๆในห้องนอนห้องเช่าในที่นี้คือห้องนอนอย่างเดียวได้พี่น้องห้องนอนอย่างเดียวเป็นครัวนี่เข้าจิต้องไปใส่รวมคนอื่นเป็นห้องน้ำเข้าก็ต้องไปใส่รวมคนอื่นสิ่งของจําเป็นส่วนตัวเข้า,าใส่แล้วเขาก็ต้องเก็บเขามาในห้องนอนเข้านั่งคือกานห้องครัวคือการเข,ข้า เท็กกับเขากับน้ำแล้วห้าก็ต้องล่างต้องเมียนมัดอัดฮีใส่ตู้ของห้าวล็อกกุญแจพร้อมเรียบร้อยเล่บาบ้านนี้การที่ห้าสีมะเซาการที่ห้าสีมะเซาอ,อยู่อันอยู่ห้องห้องได้หน่อยนี่เอา้าทีสุขหัวนอนของห้านี่ยากบวติยากเด้อพี่น้องกว่าห้าสีมาเซาห้องอยู่ได้นี่บ่เม่นว่าห้ามีเงินไปว่างมัดจำํำเล้วเจะาวองบานเสียห้เห้าเซาเลยเดะบ่มีค่ะบ่มี คุณจะต้องมีคนค้ำประกันค่ะแล้วคนค้ำประกันจะต้องเป็นคนมีหน้าทีการงานหรือว่าพื้นฐานอาชีพของเขาดีพ่อที่ศิลรับรองให้เฮ้าค่ะจังเยลินนี่ถ้าเยลินสิไปเศร้าของยูจังสันโดยที่โบมีคนอังกฤษหรือว่าโ่ามีเพื่อนที่อยููนี่มาเป็นสิป,ปีแล้วเป็นผู้รับรองให้เจ้าของบ้านกับบ่ให่เยลินเซร้าค่ะแมนว่าเจ้าเสิเหตุงานเต็มเวลามีเงินเดือนเป็นพันปอน เพิ่นกับว่าห้เจ้าเซาคือเกาค่ะแล้วอีกอย่างหนึง่งคนทีซิมาอันรับร่องของเซาให้เฮ้าเนี่ยอ,อก็ต้องรู้จากเฮ้าเป็นการส่วนโตแล้วก็อยากซอยเหลือเฮ้าจากใจของเพิ่น ค่ะพ่นจังสีพ่นจังสีมะคำประกันใน้เข้าใดค่ะพี่น้องบ่ได้ว่าจูๆเข้าสิไปเศร้าอยู่ได้เลยได,ยดยค้ค่ะค่ะแม่นว่ามีเงินกับบ่ได้ว่าสิเศร้าได้ง่ายๆบ้านี้การว่างมัดจำห้องเศร้ากับข้นอยู่กับบ้านเศร้านั่นๆให้ว่างมัดจำทอดายค่ะ,อ,ะอันนี้คือกรณีห้องเศร้าห้องเศร้หาห้องนอนห้องเดียวนะคะบ่ได้ร่วมพื้นแล้วกฎของการอยู่อาศัยในในห้องเช่าเนี่ย นึ่งเฮาวาสามารถที่สีสีเอาคนนอกเขาไปนอนน้ำได้ค่ะแ้าของบ้านว่าอนุญาตค่ะแค่เฮ้าคนเดียวขันเจ้ามีผู้เบ่าเจ้าก็ตรงไปหาข้างนอกเพื่นค่ะไปนอนข้างนอกเพื่อนว่าให้เอาคนนอกเขาข้างในค่ะเพื่อนค่อนข้างสีระเบียบแนวจักหน่ยนอยค่ะค่ะอันนี้คือกรณีขอ,องเซานะคะของเซาราคาสีย่ย สี่้อยปอนหรือสี่้อยหาสิปปอนรวมค่าน้ำค่าไฟรวมภาษีที่อยู่อาศัยแล้วเรียบร้อยตีเป็นเงินไพยอยู่ที่ตกเดือนละสองหมื่นน่ะพี่นอ้องอ่ะตีไปเาล่าเนี่ยแหละค่ะพี่น้องก็เอาไปคุณเบิ้งสี่้อย สี่ลอยหาสิปอนคูณสี่สิบสามบาทตอนนี้ค่ะก็นั่นแหละค่ะคือราคาห้องเซาต่อเดือนแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งว่าเฮาเสียสี่ลอยกว่าปอนด์แล้วเฮาบ่ต้องมานั่งเสียาาค่าหน่ำค่าไฟคา่าภาษีที่อยู่อาศัยอีกจบแล้วก็บจบเลยค่ะค่ะก็สบายดีอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้อันนี้คือห้องเซานะคะคือห้องเซาอ่าแล้วบัดที่นี่มาเรื่องบ้านเซาค่ะพี่น้องบ้านเซาคือจังของเยลินนี่ กสิยากเติมกันขึ้นไปอีกค่ะบ้านเศร้าของเยลินนีเนนนน่เป็นบ้านสองห้องนอนค่ะเป็นบ้านสองห้องนอนมีการเดินหลังบ้านมีสวนหลังบ้านบ้านเศา้าต่ละหลังอะ่ะบางหม่องก็มีสวนหลังบ้านกว้างเงาว้วใหญ่ค่ะพี่น้องแต่บางหม่องกันน้อยๆค่ะเล้วเตี้ยค่ะแต่ว่าหม่องเยลินยู่นี่หม่องเยลินยูนี่ ก็หลังใ่เติบยู่ดอกค่ะสองห้องนอนสําหรับสองคนแม่ลูกเนาะค่ะเนาะยากบวตียากอยู่ค่ะตอนยายลินอันมหาเสาวบานยู่หลังนี้ตอนล่อเงินยาน่ะยายลินยังบอท่านได้มีเงินเด้ยายลินบ่มีเงินจักบาทมูฝลังก็เลยให้ยืมให้ยืมสองพันสองพันปอนสองพันปอนละตอนนั้นตีเป็นเงินบานเท่ากับเป็นแสนนะพี่น้องเงินแสนบานเท่านี่แหละค่ะค่ะมูฝรังแล้วรีตนแล้วก็ เลาก็เมีตาสงสารเยลินกับลูกนะคะที่ถือกระท่ะเนาะคะ่ะเนาะเล่าก็เลยบานนี้เราก็เลยพาไปหาบ้านเซาแล้วมาที่นี่เรากับไปรับรองแห่เยลินเพราะว่าเราเป็นคนอังกฤษค่ะมูผู้นี่มูผู้ยิ่งค่ะฝรั่งผู้ยิ่งเราเป็นคนอังกฤษเรามีบ้านมีซองเรามีหนาทีการงานอย่างเรียบร้อยค่ะเรากับไปรับรองอล่มคักแต่พี่น้องจ้า ยลินขออภัยด้วยค่ะเด้อคกาลมพานกล่องแห้งค่ะค่ะถ,ถ้าเล่าบอกไปรับร่องหน้นี่ยาลินก็บริษมารถที่สิเซาบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนี้ได้ด้วยค่ะเพราะว่าบ้านเอเจนซี่ที่รับปล่อยเซาบ้านนี่คนสีบ่บอรับเฮาค่ะที่นี่ว่างมัดจำหลายบอวัดเตียยาลินว่างมัดจำไปหนึ่งพันห้าร้อยปอน หนึ่งพันห้าร้อยบอนตีเป็นเงื่อนบานเฮาเราช่วงนั้นอยู่เราเล่าเจ็ดหมื่นบาทค่ะพี่น้องเงื่อนมัดจำเด้ค่ะมัดจำบ้านที่เฮาสีเขาอยู่นี่ค่ะว่างมัดจำเรียบ้อยแล้วเฮดเรียบ้อยแล้วยัลิ้นใดกุญแจบ้านวัน 21, ที่ยี่สิบเอ็ดท่านว่าคมวันที่เราได้กุญแจบ้านคือวันที่เราเริ่มจ่ายเงินที่เฮาสีต้องจ่ายเงินคือ เมือ่อใดเข้าไดกุญแจก็คือเมื่อนั้นละที่เป็นสัญญาของเฮาค่ะแต่ว่าเยลินใหญ่เขาวันที่2 2ท่านว่าค่ะก่อนคิดสมาธิอยู่สองสามเมือ่อค่ะเม่กับลูกนะที่นี่มีความอยางายไงซัมเดวัตติค่ะทุกๆหม่องที่เฮาสิไปเศร้าอยู่พี่น้องเพิ่นสีเอาสสิปเงินเดือนของเขา้เาสามเดือนย้อนหลังบางหม่องก็สี่เดือนย้อนหลังแล้วเต่ค่ะแล้วแต่ความอยากของไงเนาะค่ะ,นะ,นะเนาะ าสามเดือนย้อนหลังค่ะรักฐานการเงินแบ่งเฮาน้ำถ้าจะลืมจำบ่ผิดนะคะมันกับหลายปียลืนกับสีลืมๆน้ำแนวหอมมุ่นมอง,หมมงททอเหนียวตทวจขออภัยหลายๆล่มพี่น้องจ้าล่มร่มร่มจ่มอ่มจ้า,าที่นี่เฮาอัน ฝรั่งบูฝรั่งผูนี้เล่ากันลับร่องให้ทุกอย่างได้ค่ะพ่อหยางบนตรีถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งยายลินไม่มีเงินค่าเช่าวบ้าน คนที่ไปรับรองเฮาเนี่ยแะคะ่ะที่ศิรับผิดชบหมดทุกอย่างดังนั้นแล้วบ้านเซาต่างๆเนี่ยเขาถึงต้องการคนที่จะมารับรองแลวต้องมีหลักฐานามีหลักฐานทางด้านการเงินการงานที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งนะคะว่าแม่นว่าคนเรื่อนลอยสิไปคำประกันให้กันได้ด้อคะ่ะการเซาบ้านยูประเทศอังกฤษนี่สิเป็นจังซีแต่ยายเล่นคิดว่าอยู่ในโซนยุโรปก็สิบ่ต่างกันปันใดดอกคะ่ะค่ะแล้วบัดทีนี้เออ ส่วนที่เยลินมาเซาอยู่นี่เดือนละ750ปอนด์ตีเป็นเงินบ้านเท่ากับสามหมื่นกวัวเนาะค่ะเนะาะจังที่คลิปก่อนทีเยลินเคยบอกไปสามหมื่นกวัวนี่ยังไม่รวมค่าน้ําค่าไฟนะคะเพราะว่าเท่าอัานเยลิ้นเซาบ,บ้าน ของเอกชนอยู่ของของคนที่บดไอเกวกับรัฐบาลของคนที่มอยู่มีกินที่เพิ่นป่วยมีบานหลายหลังป่ยวยเศร้านะคะอย่าลื้นจต้ตองมาเสียค่านา้ำค่าไฟค่าต่างๆเอาเองค่าผ้าษีที่อยู่อาศัยเอาเองเขาเอ่นว่าคอนซิลแท็กค่ะค่ะคอนซิลแท็กแต่ละเดือนน่ะเดือนละ6หกเจ็ดพันบาทนี่เป็นเงินไทยเฮาแล้วนะคะคอนซิลแท็กได้ที่นี่ค่ายังแน,คงน่ค่าเก็บคายะ ค่ะตัดแต่งก๊กไม่กกไหลในตำบลที่เฮ้ายูเนี่ยแหละค่ะทุกบ้านทุกหลังจะต้องเสียภาษีที่อยู่อาศัยตรงนี้ค่ะถา้ถาเว่าเจ้าสิสาอยูหรือว่าเจ้าสิเป็นเจ้าของบ้านทุกคนจะต้องเสียภาษีท้องถิ่นที่อยู่อาศัยตรงนี้เขาเรียกว่าค o นซิลแท็กค่ะค่ะเยลินกับมาเสียแยกต่างหากนี่คือการเช่าบ้านเป็นหลัง เฮามีความรับพิดชอบหลายพี่น้องแต่ว่าดีอยู่อย่างหนึง่งเฮาเ้าบ้านเขาอยู่ขันแมนเครื่องทําความหอนพังอทอปปาพังไฟฟ่าโบดีหรือว่าเอียงกระซังได้บ้านเสียหายเนี่ยเ,เจ้าของบ้านเซาเฮาเนี่ยเขาเอินว่าแล่นหลอดหรือว่าบริษัทที่เราเช่าอยู่จากเอเจนซี่นะนะเขาติดต่อไปเอเจนซี่บริษัทที่เฮา,าเฮาเซาบ้านจากเพิ่นนะน,นะพี่น้องค่ะเพิ่นกะ สี่ห้ค้นมัดสมห้เฮ้าฟีค่ะพี่น้องเพื่อนกับซี่ห้ค้นมัดสมห้เฮ้าฟี่เฮ้าบัไดใจเงินอีหยังจักบาททุกสิ่งทุกอย่างที่มันแตกมันพังที่สิต้องสมและ,ะความเสียหายต่างๆนั้นะจะอยู่ในความดูแลข,ของเอเจนซี่ที่ปล่อยบันฑห้เฮ้าเซาหรือว่าแล่นหลอดครามรับผิดชอบของแล่นหลอดค่ะพี่น้องค่ะค่ะนี่คือผลดีของการเซาบัานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอบัตรที่นี่ บัดท,ที่นี่เศ้าแฟลตแฟลตก็คือกันค่ะพี่น้องเศ้าแฟลตนี่ก็สีลักษณะ้ายกันกับที่ห้าซาบานแต่ว่าแฟลตหนึ่งห้องนอนแฟลตหนึ่งห้องนอนเนี่ยค่ะมีห้องน้ำในตัวมีห้องรัวในตัวพร้อมเนี่ย ราคาคือกันกับบานเซาที่ยล่นอยู่ได้พี่น้องแล้วอยู่ที่ว่าโซนที่คุณอยู่อยู่โซนไหนใกล้ตัวเมืองไหมนอกเมืองไหมห้ามันกระสีมีโซนลมเถอพี่น้องจ๋าลมล่มจะล่มจะมันกระสีม,มสีโซนมันกระสีมีโซนให้เฮาค่ะพี่น้องคันคันโซน,นที่เฮ้าอยู่ ค่ะขันซ้อนที่เ้าอยู่ขันซ้อนที่เ้าอยู่อ่าค่อนข้างจะอ่าเป็นซ้อนที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอชเป็นซ้อนที่เขาท่านเนี่ยเนาะพระมะนชุ่มช้อนแออัดนะกับสีคาซาแพงาารงคาซากับสีแพ่งขึ้นหลก็เก่าค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าหรือว่าแฟลตหรืออาพาร์ตเมนต์ถ้าสถานที่ที่เราจะเช่าอยู่อยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะ ดูดีหน่อยอาพื้นที่ดูดีเนี่ยจักน่อยค่ะเสากับสีแพงคาคอนซิลแท็กกับสีแพงไปอีกเด้ค่ะพี่น้องวิว้าพวิวค่ะคาคอนซิลแท็กกับสีแพงขึ้นไปอีกค่ะพี่น้องค่ะนี่คือรล่การที่ที่เฮ้าสีตองมาเสาบัาน่นยูอังกฤษหรือว่าอาเสาอพาร์ตเมนต์หรือว่าเสาฟแฟลตหรือว่าเสาห้องเท่ารูหนูอายูเนี่ย มันจะมีความแตกต่าง จังที่เยลิ้นว่าหาฟังนี่ยแหละค่ะคันหาถ้าว่าขอมุน่นใดเยลินตกล่นนี่พี่น้องคนใดที่โหรายละเอียดดีกว่าเยลิ้นเอามาลองในคอม,มนีนห้ยเยลินในหัวน้ำในเด้อ่ะเด้อเพราะว่าลังเทือเยลินเหมือนลืมขอมุ่นจ่ขวางเบาด้วยความสัต์จริงค่ะลังเทีอกับจำเบ่เบิร์ค่ะพี่น้องเยลินกระจำเอาที่ประสบการณเยลินมีเนี่แหละค่ะเอาประสบการณ์จ่าขวางเนี่ยละมาเว่าวห้พี่ให้น้องฟังฟังตอนอาสิตกล่นไปขันหาเทียผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติม ที่มันแน่นนะ้วก็นี่ก็เอามาลงมในคออเมตนให้เย,ยลินได้ฟังน้ำเราก็ห้ผมูพวกเฮาผูเพนเขามาคอมเม์ให้เพนได้อ่านไปน้ำห้เพนไล้รูไปน้ำเนาะค่ะเนาะเอามาแบ่งฝันค่วมรูซึ่งกันและกันค่ะคลิปนี้ยยลินก็มีเรื่องอรีวิวบ้านเช่าที่อังกฤษแพงไหมเป็นอย่างไรต้องทําอย่างไรบ้างมาห้พียหายน่องฟังค่ะพี่น้องคลิปนี้อาซิมีลมแสกสอนเขามาจากน่อยเย,ยลินก็ใส่เสียงแข่งกันกันกบลมขนาดค่ะคันเทียวว่าอ,อันใดตกล่นหรือวา่า ก็ถือก็ต้องเยลิ้นกบาบขออภัยไว้หลายๆเน้อค่ะเด้อขอบุญขอพค้นหลายๆเน้อค่ะเด้อที่เขามาเยี่ยมมาซองมาเบิงมาเป็นกำลังใจให้กันพ่อกันเก็บหน้านะคะเฮายังมีอยียงดีๆมาสู้กันฟังคือเก่าพี่น้องอันใดที่เยลิ้นอ่ามีข้อมูลดีๆเยลิ้นกัสิมะบอกให้พี่ให้น้องฟังจังี่ล่ะคะ่ะกับการที่เฮาใส่ชีวิตยู่ตางแดนมันมีอยียงแน่มะบอกให้กันฟังเนาะเนาะคะ่นะเลิบนี่ลาไปก่อนโชคดีนะคะ Yeah. <laughs>